สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวคาบูหมกนะครับคาบูหมก ลูกเร่งยี่สิบแปดมิลนะครับทรงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับอ่าเนี่ยครับ ปากหลังก็อยู่ที่ ประมาณยี่สิบสี่ครับประมาณยี่สิบสี่อ่าอ่ารีวิวแบบละเอียดให้ไปดูคลิปก่อนหน้าอันนี้คลิปนี้ผมมาตอบคำถามเรื่องคออ่าแล้วบางคนบอกว่าของผมลูกห้าเก้าอ่ะใช้คอเดิมได้ไหมช่างผมตอบเลยว่ามันใช้ไม่ได้ครับเพราะมันเล็กมันต้องเปิดแล้วเปิดแล้วมันจะทะลุนะครับอ่าก็คือว่าในไอคุณสมบัติข้อดีคือหนึ่งหมกเพื่อนได้ครับตัวนี้คาบูหมกคือหมกจริงๆครับมันอยู่ทรงเหมือนของเดิมครับหมกเพื่อนได้แล้วก็อ่าก็คือว่าคาบูมันจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ปัญหายอดฮิตที่ชอบถามกันแบบซื้อจากที่อื่นแล้วมาถามว่าใส่แล้วคาบูชนโครงไหม ผมตอบเลยว่าไม่ชนนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันทรงเดิมไงมันไม่ใช่พวกรถหัวฉีดที่เป็นเรือน ซี บี เรือนตั้งแล้วก็มันจะไปชนโครงครับมันไปอ่าไอสายตรงนี้มันไปอยู่เหมือนกับพวกเวลาเราใส่คาบูเอ็นโปคาบูเด็ดที่ใส่คอมิโอครับที่ใส่คอมิโอแบบเนี้ยอ่ามันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันครับและที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือเป็นคอนะครับอ่าคอนี่แหละคอตัวนี้มันมันหล่อมาเลยครับมันหล่อมาเลยงานแบบเนียนๆมากเนี่ยเนี่ย มันหล่อมาเลยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยแล้วเปิดเพิ่มได้ประมาณถึง ยี่สิบเจ็ด ก็คือรองรับถึงลูกห้าเก้าอ่าลูกห้าเก้ามีชักไม่มีชักก็แล้วแต่ครับอ่าเนี่ย ก็ก็ใหญ่อยู่นะเปิดเพิ่มได้แล้วก็ตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยสี่สิบแปดมิลครับกึ่งกลางของรูอ่ะสี่สิบแปด อ่า กึ่งกึ่งกลางรูอ่ะประมาณประมาณสี่สิบแปดนะอ่าก็คือว่าใส่กับคาบูเดิมได้เลยแล้วก็ใส่กับคาบูหมกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตำแหน่งรูน็อตด้านล่างก็คือ ประมาณนะประมาณสี่สิบห้านะประมาณสี่สิบห้าก็เนี่ยฝาร้อยยี่สิบห้าเป็นฝาในแบบผมเอามา เนี่ยครับก็อยู่ตำแหน่งเดิมๆเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมๆเหมือนพวกมีโอครับเนี่ยผมให้ดูคอมีโอเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยอ่าเนี่ยครับก็คือจะเป็นคอคอสร้างแบบนี้นะคอสร้างที่ใส่กับคาบูหมกที่เป็นลูกอ่าห้าเจ็ดขึ้นไปอ่ะผมแนะนำเป็นคอตัวนี้เลยคอตัวนี้อ่ะ ก็คือข้อดีคือเปิดเพิ่มได้และตำแหน่งอยู่เท่ากับคอมิโอแล้วสามารถหมกกองหมกกองได้อ่าพวกไอ ไอที่ว่าท่อกองแบบหมกเข้าไปในเสื้อกองอ่ะรู้สึกว่าเขาก็มีขายอยู่นะอ่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าเจ้าไหนอ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าเนี่ยไม่ติดโครงนะครับแล้วก็คาบูอยู่ในตำแหน่งเดิมครับแล้วก็ในชุดเนี่ยผมก็จะแถมไปไฟเบอร์คาบูของมิโอไปด้วยครับอ่าเพราะว่าทำไมถึงแถมไปก็หนึ่งกันความร้อนขึ้นคาบูครับกันความร้อนขึ้นคาบูแล้วก็ เวลาใส่คาบูอ่ะ เวลาใส่ใส่คาบูนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เวลาใส่คาบูใช่ไหมมันจะไม่ติดฝาวาล์วอ่ามันจะไม่ติดฝาวาล์วครับเพราะว่าบางคนมีปัญหาเรื่องติดฝาวาล์วเนี่ยครับถ้าใส่ถ้าใส่แป้นคาบูอ่ะ มันจะไม่ติดฝาวาล์วนะครับอ่ามันจะเอียงเหมือนประมาณคอมิโอครับที่ใส่พวกเอ็นโปที่ใส่เด็ดนะครับอ่าแล้วก็ถ้าบอกใครบอกว่าผมอยากหันไปด้านข้างเนี่ยผมก็แถมไอ้ไอ้แป้นหมุนในตัวคาบูเนี่ยไปให้ด้วยอ่าไปให้ด้วยครับอ่าใครจะหันไปทางไหนจะหันไปทางไหนก็ได้หมดครับซ้ายหรือขวาหรือหน้าหลังได้หมดครับมันมันไม่ติดโครงครับแล้วก็สามารถเปิดเพิ่มได้ครับอ่าเพราะว่าที่ให้ตัวนี้ไปเพราะว่าบางคนบอกว่ามันจะชนฝาวาล์วไหมมันจะชนโครงไหมบอกเลยไม่ชนครับเพราะว่าตัวนี้ก็หนาอยู่ประมาณเก้ามิลครับเพราะตัวนี้ก็เปิดให้มันรับกันนะครับให้มันรับกับอ่าไฟเบอร์คาบูนี่แหละอ่าเปิดให้มันรับกัน ก็คือง่ายๆจบๆนะครับชุดคอชุดคอสร้างสำหรับใส่คาบูหมกตัวนี้อ่าสำหรับใครใส่คาบูหมกนะ ก็ สามอย่างนี้เอาแบบครบๆไปเลยครับมันไม่มีขายแยกนะครับคือผมบังคับเลยตัวนี้ก็คืออ่าอยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาทครับหกร้อยแปดสิบคือให้ไปครบๆเลยอ่าสามารถเปิดเพิ่มได้อ่าแล้วแต่สูตรของแต่ละช่างแต่ละเด็กแต่ละคนที่ว่าหัดทำได้เลยครับส่วนคาบูนี่ไปดูคลิปก่อนหน้าเลยรู้สึกว่าผมรีวิวไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมนมหนูสามตัวเนี่ยครับแถมหนูแถมนมหนูสามตัวแบบนี้อ่าแจ้งลูกแจ้งน้ำมันแจ้งระยะชักหรือว่าจะเอาอะไรเพิ่มก็แจ้งได้ครับของมีพร้อมส่งตลอดครับอ่า ก็ถ้าคนไหนสงสัยอะไรก็ สามารถดูคลิปก่อนหน้าได้ครับก็คือมี อ่าเห็นไหมมีคาบูอยู่สองตัวเนี่ยคาบูหมกอ่ะมีปากยี่ไอไอลูกเลี้ยงยี่แปดปากยี่สี่อ่ะก็คือตัวนี้ไอที่ลูกเลี้ยงยี่แปดลูกเลี้ยงยี่แปดก็คือ อานุภาพมันของมันก็แรงประมาณคาบูเด็ดแต่ถ้าเป็นลูกห้าเก้าอ่ะผมแนะนำให้ซื้อคอไปด้วยอ่ะแล้วก็ไปเปิดเพิ่มให้มันรับกับช่องพอร์ตแล้วก็ไกลแบบว่าหัวใสแบบโล่งมากสามารถเปิดเพิ่มได้เปิดแบบขึ้นด้านบนอ่ะอ่าควักขึ้นด้านบนอ่ะลงกึ่งขอรู้กันอ่ะเนี่ยสามารถควักได้ถึงเกือบยี่แปดครับผมแนะนำประมาณยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดพอแล้วก็ให้มันเยื้องขึ้นบนนะครับอ่าให้มันเยื้องขึ้นบนแบบนี้ คนไหนแบบ อยากแบบใส่แรงหมกเพื่อนๆหรือว่าอยากแรงแบบไม่กินน้ำมันก็คือตัวนี้เลยเนี่ยครับไล่นมหนูเด็ดได้ครับไล่หนูเด็ดได้ลืมบอกไป เนี่ยครับไล่หนูเด็ดหนูหนูเด็ดจริงๆนะครับอ่าเนี่ยผมใส่ให้ดูเลย ถ้าซื้อมาจากที่อื่นอ่ะไม่สามารถไล่นมหนูเด็ดได้นะอ่า เนี่ยครับ ถ้าซื้อมาจากที่อื่นไม่สามารถไล่นมหนูเด็ดได้ของผมนี่คือไล่เด็ดได้รับประกันเลยครับไล่เด็ดได้แน่นอน เนี่ยนี่ครับ โอเคครับอ่าช่องทางการติดต่อก็อยู่อยู่ที่ใต้ลิงก์รูปโปรไฟล์ของ TikTok ครับเป็นลิงก์ Facebook นะครับเป็นระบบโอนเงินครับคนไหนถ้าปิดไปเป็นระบบเก็บเงินปลายทางผมจะไม่ตอบนะครับคือขายเฉพาะแคมนะครับที่เป็นเก็บเงินปลายทางคือเฟซเฟซระบบโอนเงินคือโอนเงินอย่างเดียวนะครับก็คือว่าของถึงรับประกันแน่นอนคือเครดิตผม คือเครดิตผมมีอยู่แล้วครับอ่ะก็คือว่าถ้าไม่อยากกดลิงก์ก็พิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะครับอ่ะก็คือว่าสโลแกนของผมก็คือเงินมาปัญหาจบครบวงจรครับของไม่มีจะรีวิวทำไมครับโอเคครับรู้เรื่องไอ้โจ๊ด